โอเคนะครับ เรามาดูการใช้งานการสลับนะครับ รุ่นนี้จะสามารถใช้งานสลับได้สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือมีการสลับโดยการใช้ T-bar นะฮะ ซึ่งจะมีเอฟเฟกต์ให้เราเล่นด้วยนะฮะ แบบที่สองเนี่ยก็คือเราสามารถกดปุ่มแล้วมีการสลับได้ทันทีนะฮะ โดยที่เราไม่ได้ใช้ T-bar โอเค เรามาดูแบบแรกก่อนนะครับ แบบแรกเนี่ยเราจะสามารถใช้งานรูปแบบในการสลับด้วย T-bar ก่อนนะฮะ การใช้งาน T-bar เนี่ยเพียงแค่เราเลื่อน T-bar เนี่ยนะฮะก็จะมีการสลับนะฮะจากตัวกล้องที่เราเลือกไปนะฮะซึ่งการเลือกเนี่ยเราสามารถที่จะมากดเลือกที่ปุ่มตรงนี้ได้นะฮะซึ่งปุ่มไหนที่กระพริบเนี่ยแสดงว่าปุ่มนั้นถูกถูกเลือกที่จะรอออก on air ต่อไปนะครับ ส่วนปุ่มไหนขึ้นสีแดงแบบนี้ก็คือปุ่มนั้นก็จะเป็นปุ่มที่กำลัง on air ซึ่งจะอยู่ในฝั่งของโปรแกรมนะครับโอเค ส่วน Preview เนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่กระพริบอยู่ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เลือกออกไปนะฮะ โอเค ทีนี้ถ้าเราต้องการสลับหากล้องที่เราต้องการหรือสลับซอสนะฮะ อ่า เราก็กดซอสนั้น อ่า สมมติผมเลือกสามตรงนี้ อ่า ตรงนี้จะเป็นตัวที่เราจะต้องทำการเลือกออกต่อออกต่อไปนะครับ ทีนี้เนี่ย พอเราเลือกที่เราต้องการได้แล้วต่อมาคือเราก็เฟดด้วยการใช้ T-bar เลื่อนนะครับ อ่า สังเกตว่าจะมีการสลับแล้วก็คือจะเอาตัวสามมา on air ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีแดง สอง ก็จะเป็นตัวที่จะมาทำการรอออกต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ในการสลับอะครับ จะมีเรื่องของการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะฮะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่ามีการใส่ Transition effect โดยการที่เราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้ครับ ซึ่งการตั้งค่าเนี่ยเรากดปุ่ม Set นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมาที่ในหัวข้อ Mix นะฮะ Mix เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกเลยว่าจะได้แบบไหน อยากได้แบบ cut ก็ได้ fade ก็ได้นะครับ อ่า fade ก็คือแบบเมื่อกี้ หรือเราจะให้มีลูกเล่นในการสลับนะฮะ ก็คือเลื่อนอย่างนี้ อ่า พอได้ที่เราต้องการเราก็กดอีกครั้งหนึ่งลงไปนะครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ในการสลับได้แล้วนะลองสลับดูนะนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยเราสามารถสลับด้วยการใช้ปุ่มกดได้เลยนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องมาใช้ T-bar ในการสลับแบบนี้นะฮะ วิธีการตั้งค่าก็คือเข้ามาที่เซตนะครับ อ่าซึ่งตรงนี้เราเราจะต้องเปลี่ยนจาก T-bar นะครับ โหมด T-bar ให้เป็น Fast Mode ครับ ก็คือกดลงครั้งหนึ่งแล้วก็เลื่อนนะฮะ โอเค แล้วก็กดตกลงอีกทีนึง นะครับ ส่วน Time ด้านล่างเนี่ยเราเอาไว้ตั้งค่าหน่วงเวลา ซึ่งตรงนี้มีมีผลต่อการใช้งานที่เป็นรูปแบบ เอฟเฟกที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับ ว่ามีการ ปาดซ้ายปาดขวาหรือมีการ ใส่ Transition effect เข้าไปนะครับ ตอนนี้ default เนี่ยจะเป็น หนึ่ง วินาที โอเค ทีนี้พอเราตั้งค่าเรียบร้อย เรามาดูลองกดดูนะครับ อ่า จะสังเกตว่าตอนนี้เราไม่ต้องใช้ T-bar แล้ว นะครับ เรากด แค่เพียงตัวเลขที่เราต้องการ นะครับ จะสังเกตว่าตัวโปรแกรมที่เอาออกมาเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนทันทีนะครับ โดยที่ยังมีเอฟเฟกต์อยู่นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดู ในส่วนของการตัดแบบไม่ใส่เอฟเฟกต์ อ่า แล้วก็กดไปที่เซตเหมือนเดิม นะครับ ไปที่หัวข้อ Mix นะครับ อ่า ก็คือจากที่เราเลือกเมื่อกี้นะ ให้เลือกไปที่ในรูปแบบ อ่า cut นะครับ อ่า อันแรกเลยนะฮะ เปลี่ยนเป็น cut นะฮะ พอเปลี่ยนเป็น cut แล้วเนี่ย เอ่อ เราจะใช้งานลักษณะเหมือนกันกด cut ชนนะครับ โดยที่ เอ่อ จะไม่มี การ ใส่เอฟเฟกต์อะไรนะครับ มีการสลับได้ทันทีนะ ลองกดดู นะเห็นไหม ก็คือเวลาเรากดปุ๊บ ก็จะมีการสลับได้ทันที อย่างนี้นะครับ